สวัสดีครับทุกคน พวกเรา Respresent วันนี้เนื่องจากเราไม่ได้ทำคลิปกันมานั่งนานใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้ว
ห่างกันไปกี่เดือนวะ
เป็นชาติ
ชาติเลย เนื่องจากสถานการณ์
สถานการณ์
โควิดทำให้เราแบบไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอ่ะ
ห่างหายกันไปนานใช่
ใช่ประมาณ10 ปี
ใช่
เนื่องจากเราได้มีโอกาสรวมตัวกันอีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปตลาดวัดใหม่ปิ่นเกลียวตรงข้ามราชภัฏนครปฐมเราจะพาไปดูร้านเสื้อวินเทจร้านหนึ่ง เป็นของแท้จาก USA ส่งตรงมาจากอเมริกา ต่อ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวไปดูกัน ไป
นะครับเจอกัน
ครับตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ตลาด จตุจักร ตลาดวัดใหม่ปิ่นเกลียว ปกติจะต้องมีกี่คนวะ ตอนนี้มีอยู่ 4-5 คน ปกติจะต้องไปแบบเยอะกว่านี้ แต่พวกแม่งกลับบ้านกัน
ใช่
หนึ่งในนั้นคือไอ้น็อต
เออ
ไอ้น็อตแม่งไม่มามึงไม่อยู่ อดไปนะเพื่อน ถ้าดูอยู่
รู้อยู่แล้วรู้
มันต้องดูอยู่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ในตลาดแล้วนะครับ ตลาดนี้ส่วนมากจะเป็นพวกของกินของใช้เนาะร้านเสื้อผ้าไม่ค่อยมี ถ้าจะมีก็มีน้อยอยู่หลังตลาด
ร้านเสื้อผ้าอยู่ข้างหลัง
เราก็ต้องเดินไปดูเอา เดี๋ยวไปเจอกันหน้าร้านไป
น้ำปั่นอร่อยวะยา
ตอนนี้เราอยู่ร้านน้ำปั่นคุณป้าสุดสวยในตลาด
สวยอีกแล้ว สวยแล้วก็เสียงดีป่ะพี่สวยแล้วก็เสียงดี
บอกว่าจะบอกว่ามาวัดใหม่ต้องห้ามพลาดร้านนี้น้ำปั่นอร่อยมาก ขายดีไหมป้า
ขายดีค่ะลูก
ถามป้าไม่ได้ขายน้ำปั่นพันคนไหมแต่ละวัน ตอนเล่นร้าน
เนี่ยก็บอกตลาด
อุ้ย อยากกิน
ตอนแล้วครับ
อร่อยมากร้านนี้
กินอะไรดีเพื่อน เดี๋ยวเราซื้อน้ำปั่นเสร็จเดี๋ยวไปดูร้านกัน
น้ำปั่นอร่อยมากครับ
รีวิวหน่อยเพื่อนรีวิวหน่อยแกวมูบีหมดแล้วนี่
โอ้ชื่นใจ
เย้
อยากคูปั้น
ยาคูปั้น ยาคูสวยมากเลย
เรียก
น้ำสวยมากเลย น้ำสวยมากเลย
นี่ครับก็เป็นตลาดต้องโทรมาข้างหลัง ของกินแซ่บมากแซ่บจริงๆ
นี่ บัตมิลโอเรโอปั้น สุดอร่อยมาก หวานกลมกล่อมกินแล้วนอนได้เลย
อ้าว
แอคเฉย
ถ้าดึงนำเฮีย
เพื่อนหิวอะไรเพื่อน
หิวโคตรหิวอ่ะ
อยู่ดีๆก็หิวอ่ะแต่ร้านเสื้อปิดนะ
นี่ตังค์ไปจ่ายด้วย
แต่ร้านเสื้อปิดนะแรกแล้ววะ
ไก่ทอดทงคัตสึ
โอเคเดี๋ยวนี้เขาเป็นคนเกาหลีแล้วไง
ญี่ปุ่นไหมฮะทงกระเสือ
เออวะ
เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยเพื่อน
ขอบคุณพี่
เออทาโกยากิ
แค่นี้ยังไม่รู้อีกเหรอเพื่อนโอ้โห
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ยังไม่ชิมเลย
อร่อยนะฮะ หิวแล้วดูออก
เดี๋ยวไปนั่งกินร้านเสื้อผ้าได้ตอนนี้เพื่อนบอสหิวจัดเลยจริงๆ
แดกเข้าหน้า
คือแสบตา
หานั้นนะ
เอาจริงๆกูเห็นกูมองกูก็หิวไง เอ้าเพื่อนทิ้งเพื่อนเถอะเลย
ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้มีเพื่อนอีกคนได้เกิดอารมณ์หิว อีกคนหนึ่ง
ป่ะ
ครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปร้านเสื้อผ้าต่อ ดูเพื่อน กินมุบมับปุ๊บมับ หิวกันจ้า
ไม่กินข้าวเช้านะ
เออไม่ได้กูไม่ได้กินน้ำหนึ่งร้านที่นี่เยอะมากเลยนะร้านของกินอะไรเงี้ยเยอะมากใครสายกินแนะนำเลยใครอยู่นครปฐม
นี่ตะกล้องนะสายกิน
แต่สำหรับใครที่สายเสื้อวินเทจเสื้อเนี่ยเดี๋ยวพาไปแนะนำร้านนี้เลยอีกนิดนึงเดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว นี่เดี๋ยวเราดูร้านที่ฝั่งนู้นร้านที่ฝั่งนู้น
ร้านลงมาร้านลง
เสื้ออย่างเยอะบอกเลยเสื้ออย่างเยอะ จะพาไปดูกันปะ
ถ้าเดินไปนำหน้าไปเลย
เพื่อนบอสไม่ไหวแล้วเดินไปก่อนแล้วนะ
อดใจไม่ไหวอะ
สวัสดีครับ อันนี้คือเจ้าของร้านเป็นน้าของพวกเราเอง ดูเสื้อ เยอะป่ะยังเยอะบอกเลยแล้วแบบเสื้อพวกนี้เป็นเสื้อ USA แท้นะ รับมาจากอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ของแท้ของแท้
ของสาแก้วนะ
หาก่อนหาเสื้อ
เพื่อนบอสได้สักตัวยังวะ
ยังเลย
เฮ้ยชมพูนี่สวยว่ะ นี่ดูลายดูลายดูลาย ใครแนวแบบสีสันหน่อยก็มาจัดได้สวยสวยเลยบอกเลยว่าสวย ซื้อไปหลายๆตัวที่คุ้ม นี่เบสบอล แฮมเมอร์เป็นไงล่ะ ผมบอกก่อนว่าร้านนี้เป็นเสื้อแบบเสื้อตัวใหญ่ๆเยอะแนว oversize เงี้ยใครชอบ oversize นี่สวยนู่น
ไม่ได้หรอก เออสวยปะสวยปะ
สวย เพื่อนเบอร์โมได้
ขิงซะหน่อยนะมือ
ส่วนตัวผมชอบโทนดำกับสีแดงชอบดำแดงประมาณนี้สีสันผมก็ชอบนะ เสื้อดีๆมากเลยเพื่อน
พวกจะดี
คอบิวตี้เหรอเอาเสือ
ภาคอะไรแบ็กออฟ
แบล็กออฟ
โรถ
ไหนเพื่อน
ได้เบ้งตัวนึงเลย
แยสฟินสโตนวะแยส CX
จัดดิ
อันนี้ก็ CX เนี่ยเขียวอี
มีเสื้อขายไว้โกเบิร์ก 3-4 พันตอนนั้นลุงเอามาขาย500ไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเอา
ตอนนี้ลุงเก็บไม่ขายแล้ว
วันนี้มาโชว์ก็ถามเท่าไหร่อ๋อเก็บไว้โชว์เฉย
นี่ครับมาเจอเสื้อพิเศษไหนวะ
นี่ไงนี่
ๆหน้าหลังหน้าหลัง
เฮ้ย
Liquid Blue ว่า Liquid Blue
เท่าไหร่อะลุง
ตอนนั้นเราขายตัว500แต่ตอนเนี้ย
2,500มันมีอยู่ที่เปิดเน็ตดูได้
อืม มันขึ้นราคาราคามันอยู่เนี่ย
เมื่อตอนนั้นลุงไม่รู้
ไม่รู้
ตอนแรกไม่รู้
เมียเขาทำมันอยู่ในกระสอบเห็นมันสวยผมเลยเอามาขาย กลับไป มาเช็คดู
พอดีตัวผมเลยนะ XL ด้วยพอดีตัวเลยเสียดายอ่ะ
โอ้ ถ้าวันนั้นตัดสินใจ
บอสไม่จัดไม่รู้แล้วนะ
2,500
เอาเลยคุ้ม
พอรู้ราคาแล้วสวยเลย
รู้ราคาแล้วสวย น้าก็ไม่รู้ไม่นั้นน้าจะมาติด500ได้ไงใช่ป่ะ
ใช่
นี่ดู
1998มันก็จะถือว่าเป็นวินเทจ
ก็วิน
โชว์เลย
เออตอนไหนว่าหลวงปู่หลิวอะ
เฮ้ยนี่ไงป้ายนั้นไง
เนี่ยหลวงปู่หลิวพวกไม่เอากัน
มึงก็ใส่ดิเฮียกูไม่ใส่
กูอยากเห็นหลวงปู่หลิวเอ็กซ์พีมอะ
เฮ้ยมีตัวหนึ่งโอบามากับไบเดนนะ
นี่ตอนสมัยไบเดนเป็นรอง
อันนี้เท่าไหร่ เอ้ลุงเปิดเท่าไหร่เนี่ย
200-300
200-300 ขอดูหน่อย ลุงมีอีกป่ะที่มันคอฟิตอะ คอแบบเนี้ย ใส่กูต้องเสียตังค์แล้ว
แน่นอน
อันนี้แท้ป่ะ แท้แน่นอนแต่เข็บเปรี้ยวป่ะ
เป็นปี2008ไงดูดิ แล้วเทปเดียว90นะ เฮ้ยนี่ไนกี้เว้ย
กูเจอดีดาด้วยมึง
นะอาดิดาส
ตัวไหนไอ้โบทอะไร
โบทกี่ตัวแล้วในมือ
สี่
จะเอาสองตัวใช่ป่ะ
จะดูก้อนไงเดี๋ยวเขามาคัดอีกที
สวย
ขอตู้ชาปะ ตู้ชา
เอาดิมองเลย
อยากจะเป็นคุณชายหลายใจอะ
ชายบัว
ใช่
นี่ได้มาสองตัวแล้ว อยู่แดนกับเฮ้ยกินน้ำพัด เฮ้ยสวยอยู่ด้านหลังไง บอกแล้วของจริงร้านนี้ของจริง แนะนำเลยใครอยู่แล้วใครอยู่แถวมอราชภัฏ วัดไม้เป็นเกลียว
ราชภัฏนครปฐม
โซนข้างหลังมีร้านเดียวตั้ง
ตั้งฝั่งตรงข้าม อะไรเขาเรียกว่าอะไรกุฏิเลย
โบสถ์กุฏิเที่ย กุฏิห้าเทพที่
กูไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวา
ต่อเพื่อน หาเวนเจอร์ว่ะอเวนเจอร์อ่ะ
มาเวลด้วย
มาเวลอ่ะ ต่อ
ว่าถ้าเกิดที่ขายได้อยู่
จะได้ลงยูทูบร้าน
ได้
เกียว
คอนโด8 ล้าน
โปรโมทแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวขออนุญาตไปคัดเสื้อก่อนเดี๋ยวเจอกันตอนซื้อเสร็จ
เขามีที่เปิดกระสอบแบบอย่างเงี้ยสมมติว่าเปิดกระสอบเลย คุณจะได้อะไรเขาไม่สนแต่ว่าคุณต้องเอา 30 ตัวตัวละ100 3,000แล้วที่เหลือเขาเก็บเข้าใจไหม
ต้องเป็นคนดูเป็น
ต้องเป็นคนดูเป็นใช่คือแบบเขาให้30 ตัวตัวละ100นะถ้าเขากระสอบ3,000
ผมว่าเคยคิดจะขายอยู่นะต้องดูให้เป็นก่อนนะนี่ก็ยังไม่เป็นเลย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวถ้าเกิดลุงแบบเอากระสอบใหม่ๆมาลงนะผมมาเลย
ตอนนี้เราก็ซื้อของกันเรียบร้อยแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อยตัวเพื่อนเพื่อนเป้ากี่ตัว
2 ตัว
ผม10 ตัว
กูเล็กซี่สวยจัด
ได้กี่ตัว
ครับผม
ครับเดี๋ยวเจอกันนะ ไปเราไปดูกันที่หอ
รีเซอร์ได้รีเซอร์
วางกองวิ่ง
เหนื่อยไหมเพื่อน เดินไกลเปล่าวะเหนื่อยนะป่ะพวกมึง
อะไรเพื่อน
ไม่เหนื่อยใช่ป่ะ
ไม่เหนื่อยไอ้เฮียดูสภาพ
ไปเดินรอบมอกันเล่นนะ
ไปกันสองคน
เด็กรอบกูเสียเลยนะ500นี่เหี้ย นี่ของที่ได้ สีสันสดใสนะครับ เพื่อนโชว์หน่อยดิ นี่เห็นไก่ทอดด้วย เอาละครับ ตก แล้วตอนนี้เรากลับมาถึงหอแล้ว นี่คือสิ่งที่เราได้มาจากที่เราไปเดินตลาดวัดใหม่ใช่ไหม
วัดใหม่
แล้วเราวันนี้เรา ตอนนี้เราจะมาดูว่าใครได้อะไรมาบ้างเราเริ่มจากใครก่อนเริ่มมันก่อนได้ตรงนี้เลยครับอ่ะ
นี่
อันนี้เก็บไว้ข้างหลัง
ตัวแรก
ขอกูก่อน
นี่เลยเพลงนี้เลยเพลง
อ่านว่าอะไรอ่ะได้อ่านอะไร
อะไรอ่ะ
ได้ไปกี่ตัวมา
อะไรอ่ะไม่ต้องผิดเลยไม่รู้อ่ะ
ตัวอะไรเนี่ยข้างหลังก็เป็นลายเหมือนอะไรไดโนเสาร์หรือเปล่า
นี่ตัวแรกของเพื่อนบอสไอ้ข้างหน้า เอามาดูว่า MT เอวิทที่อะไรนะ
ครับตัวไป
เป็นอันนี้ของ C Port and Company
สีแดง
ข้างหน้า
อ่านว่าอะไรตัวนี้
อะไร God is still speaking
นี่
ลูกฝรั่ง
เทพมักจะพูด
เออเทพจะพูด
เทพมักจะพูดของอะไรวะของอันนี้ของฮาเนบิฟฟี่
ก็มันไปสองอย่างเทพกับพระเจ้า
นี่สีแดงสวยๆเลย
นะครับ
เอ๊ะ Game of Thrones เฮ้ยสวยอยู่ตัวที่อะไรเนี่ยแมว
นี่ก็
นี่ของ Game of Thrones นี่
นี่ก็เกม
ค่าย
ตัวนี้ก็ Game of Thrones ครับ
นี่สวยด้วยอันนี้สกรีนแบบลายมัน
ครับ อันนี้ทีเด็ดเลยเป็นปี 90 นะครับตัวนี้ตะเข็บเดียวทั้งตัวเลย
นี่ตัวนี้ของเด็กอันนี้ตัวอะไรวะ
มีตอก
ตะเข็บเดี่ยวใช่ปะ
ตอกปี 1996 ตะเข็บเดียวทั้งตัวครับ
สวยของใคร
ล่างบน
เฮฟวี่
ของฟุต
ของฟุตครับ
Fruit of the Loom Heavy ด้วย cotton ด้วย
เพราะผมก็ไม่ค่อยรู้นะแต่เห็นเฮ้ยตะเข็บเดียวเลย
สวยว่ะซื้อต่อ10 บาท
เฮ้ย
สวยจัด
แต่ตัวใหญ่ไปหน่อยนะแล้วใส่นอนได้นะ
โอ้ยเฮียชอบเป็นพันนี่หาซื้อมาใส่นอน
เอาไปคืนลุงเถอะ
นี่วางไว้นี่
นี่เลย ของต่อเลยเอิร์ธ
เนี่ย
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเฮ้ย
ไปโอเคเลย ได้มากี่ตัว
มา3-4 ตัว
34 ตัวเลยอะ
3-4 ตัว
เอาตัวแรกเลือกเลย
ก็เป็นอันนี้มันจะเป็นแบบเรียบๆไปใส่นอนเล่นๆอย่างนี้
ใส่นอนเล่นๆ
ใช่
อันนี้ข้างนอก
เบียร์
โอนาวีนี่
โอนาวี
โอนาวี
คุณนะโอนาวีเนี่ย
ยี่ห้ออะไรไม่รู้ กูไม่คุ้นเลย
ก็เครื่องซักผ้า
อันนี้
อันนี้ก็
ใส่นอน
เสื้ออะไรวะลายวิ่งเอ้ยลายปั่นจักรยานรักโลก
จักรยานของอะไรอันนี้ของคิวแดง
เดิน
เนี่ย
น็อตบูด
รักโลกรักโลกเพื่อนผมรักโลก
รักโลกเนี่ย
โลกโควิดนี่แหละ
อันนี้ก็ใส่แบบเรียบๆ
เสื้อใส่วิ่งไงใส่กีฬา
ใช่ใช่ใช่
วิ่งราวเนี่ยเหรอ
เมื่อกี้เพิ่งไปปล้นมา
อันนี้ของเราเนี่ย
อันนี้ก็เสื้อสีขาวเขาปกเรียบธรรมดา
นี่โปโล
โปโล
โอ้สวยอยู่เฮ้ยตอนแรกกูจะเอาตัวนี้อยู่
จ้า
แต่ตัวใหญ่ไปไงซื้อให้กูได้ไหม
ออทิติก
<laughs>
ยี่ห้อเยี่ยออทิติก
Authentic Authentic
ของ
ของนี้เหมือนกัน
หก
T-shirt Community เอาไว้ไหนอะ
อันนี้ Sport-Tek สวยอยู่สวยอยู่เป็นเหมือนเสื้อวิ่งแข่งมา
ยี่ห้ออะไรเพื่อน
Sport-Tec
ลูกหลานคนเลย
เพื่อนกูกินแล้วล่าสุดไม่ไหวแล้วเพื่อนกู
อยากจะแซ่บไม่ไหวแล้ว
อันนี้น่าจะเสื้อแข่งมา4 ตัว 3-4 ตัว
ไป
ของบอส
บอสขึ้น
ไอ้โบอสตอนนี้ไอ้โบอสขึ้นไปนอนแล้วมันไม่ไหวมันเดินอ้วนได้สีทองมา2 ตัว สวย
ต้องยืนถือให้ไหม
นี่
ของเขา
อันนี้ใครวะลินคอนปะ
ลินคอนลินคอน
ลินคอนต่อยกับแย้ลินคอนต่อยกับแย้
ยี่ห้ออะไรอ่ะสวยด้วย
ยี่ห้ออะไรรู้ไหม
ก็ไปลอง
ผ่านมานานจัง
ปลายลองหมดแล้วรู้เลยน่าจะเก่าจ้ะ ป้ายยังป้าย
ไปยังอยู่เลย
กูดึงให้
ที่นอน
อันนี้ของ
ได้
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอเวนเจอร์
เฮ้ยใช่เหรอ
อเวนเจอร์ไอ้เหี้ย
เวนเจอร์
ไอโบทได้ทอมา
ตัว40 บาทเจอ
ชอบกระดอก
กระดอกหน้า
ของมาเวลอ่ะ
มาเวลแอดมาเวลเนี่ย
เชี่ย40 บาทมาสวยมาก
ไอ้โบ๊ทมึงนี่น่าแอดมือดีนะ
ทอดูดนม
อันนี้ทอรูปทอกินนมเนี่ย
ดูดนม
หลายพัน
ที่ไหนเนี่ย
ชอบดูดนมเรา
เป็นของเกมด้วย
เกมนี่ก็ปีไหนเนี่ย2018ป่ะ
ปีที่แล้วมั้ง
2019อ่ะโอ้ยสวยมากครับนี่
อุ้ยแอดมาเวล
นี่ระบายคนทีเด็ดเลยบอล
ต่อไป
ตัดมา10 ตัว
อันนี้คือทั้งหมดของไอ้โบ๊ท
ใช่
แล้วก็ของผม
มา โอ้โห
ซื้อเฮียอะไรมาด้วยเยอะแยะที่ไหน
ของไอ้ว่าเป็นมาเวลโอกไก่ตุ๊กตาป๊อปอะ
อ๋อตุ๊กตา อันนี้คือของผม ถุงละ5 ตัว เอาถุงแรกก่อน
ตังค์มันเหลือ
มันเหลือ
ตังค์ลอยหลอกแล้วโกซื้อที่อะไรเยอะแยะไม่รู้ จัดเลยป่ะ นี่
เงา
ถุงแรก ตัวแรก ตัวแรก
ตัวแรก
ไหนเพื่อที่อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวแรกของอะไรไม่รู้ที่มากูเห็นลายมันสวยดี
ฮันนั่นแหละฮันพริกลาหมู
อันนี้ของจูแดน ข้างล่างก็จะประมาณนี้เป็นลายแต่ตรงนี้แล้วก็ข้างหลังเป็น
เป็นรูป
หมูป้าหมูป้า
ผ้าเหมือนเสื้อทหารนะสี
เออ
เขียวขี้ม้า
สวยอยู่สวยอยู่
หมูป่าอ่านว่าอะไรอ่ะ
ฮันพริก
ฮันพริกก็อะไร
ลาหมู
ลาหมูฮันพริก
อะไรนะ
วาย
อะไร อาวี
คาอุยชื่อเผ่าเปล่า
เอาวี คาอุยคาอุยนะครับ
คามุย
คามุยเนี่ย
ใส่คามุยไหม
ตัวแรกตัวที่สอง
เฮ้ยตัวนี้กูจะเอาแต่กูไม่เอา
อันนี้เป็นตัวแถมเขาผมซื้อมา10ตัวเขาแถมให้ตัวหนึ่งนี่คือตัวนี้
ชิวตัวนี้3ตัวใช่ป่าวไม่ใช่
ชิวเล็กข้างหน้าจะเป็น
สวยมากตัวนี้ผมจะเอา
อันนี้เป็น Let the game Let the game begin นี่
ปล่อยเกมเริ่ม
นี่แล้วก็
ข้างหลังสวยมาก
สวยมาก ชอบมากลายแบบนี้อ่านว่าอะไรวะ VR VR คำทุกคนมาใช่ไหม
นี่ตัวต่อไป
นี่มัดย้อมตัวต่อไป
มัดย้อม
สวยอยู่สวยอยู่ของคิวแดงเหมือนกัน นี่2008ด้วยปี2008ด้วย
สวยมาก
นี่ อย่างสวย
ได้ไปตัวต่อไป
เฮ้ยตัวนี้จ้าตัวนี้กูคิดแหละหลายรอบมากว่ากูจะเอามาทีป่าวะ
สีแสด
ของคิวแดงเหมือนกันอันนี้ของคิวแดงนี่
สวยมากนะ
สวยจัดเป็นลายทางยางรถ
ข้างหลังนะดูข้างหลัง
โตโม่
โตโมเฮียทุกอย่างนั่นแหละ
โตโม่
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
กูก็ไม่รู้แต่มันสวยอะมันสวยมาก
นี่รถชนกันตุ้ม
เออแต่ว่ากูใส่ดีกูโดนรถชนแน่เลยต่อไปตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ
มีสีแดงสีจ้าตัวที่สี่แล้วตัวที่สี่แล้ว
อันนี้ไม่เรียบๆผมชอบอะไรแบบนี้แบบคิวแดงเหมือนกันอันนี้มันแบบเรียบๆแต่ดูผ้าดูสภาพมันดูใหม่ดี ประมาณนี้นี่ตัวที่เท่าไหร่กูก็ไม่รู้ไม่ได้นับแล้ว
นี่
กูสนใจแต่เสื้อนี่
ลายนี่ลายเด็กแว้นอเมริกาข้างหลัง
นี่ อันนี้ของ
สวยมากเลย
อันนี้ของฮาเนสฮาเนสฮาเนส
โคตรสวย
ดูข้างหลังข้างหลังนะเต็มตัวเนี้ย
ข้างหลังโคตรสวยอะ
เนี่ยใส่แว่นๆนะขับเล็บเนี่ย
ดูสกรีนดิ
เพื่อนคุณน้องหมดแล้ว
เฮ้ย มีเฟซอะมีเบอร์ด้วย
มีเฟซมีเบอร์ให้ด้วยเป็นไง
โทรไปเลย
โอ้สกรีน
โทมัสที่แล้วนะโอ้โหนี่ถุงที่สองยังไม่หมดเพื่อน
ยัง
กูซื้อที่อะไรเยอะวะ
นี่
มา
เดี๋ยวคืนนี้ก็ไลฟ์สดขายกัน
นี่ตัวแรก ของอะไรอ่ะ สีแดงเหมือนกัน
ไอ้ตัวนี้มันเสื้อสถานที่เว้ย
นี่
ชอบอะไร
สวยอยู่นกอินทรี ส่วนตัวชอบนี้นี่ข้างหลังเป็นเลข10
โอ้
สกรีนเต็มหลัง
VR บัตติงเอา
ตัวเบลเลอร์เลย
ไป
ตัวต่อไปอันนี้เป็นของ
อ่ะต่อไป โว
วอคอม
วอ
วอคอมนี่
สีแดงอีกแล้ว
สีแดงลายสกรีน
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่อยู่สวยอยู่
ใหญ่เลยเนี่ยตัวเนี้ย
เป็นลายแบบ art art แฮะ
เออใช่
art ลายที่อะไรก็ไม่รู้แต่กูเห็นมันสวยดี
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะ
ใช่
เหมือนอะไรเหมือนอะไรยานมันคืออะไรอ่ะ
กูว่าไอเฟียดูดิคืออะไรวะ
ไหน
นี่
นี่
ตัวต่อไปนี่เป็นมัดย้อมเหมือนกัน
เดี๋ยว
เนื้อ
นี่
โว้วดอกกุหลาบ
โอ้
ของอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก นี่ข้างหน้า
มันก็คือลายนั่นแหละกูไม่รู้ลายอะไร
อันนี้ข้างหลัง
สวยมากนะ
สวยอยู่สวยอยู่ใส่แบบ oversize แต่ว่าดอกกุหลาบดอกกุหลาบสีดอกกุหลาบ
แฟร์ตัวหนึ่ง
สวยสวยสวย
อันนี้เป็นของอะไรไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกซาวไลท์
เนี่ย
เขาจะแปลว่าเกลือ
แล้วก็เป็นลายเขาเลยนะสาวไร
เออเท่นะ
เหมือนเสื้อ
นี่
สาวที่แปลว่าเกลือ
ข้างหน้าดูเรียบๆมีโลโก้ตรงนี้
ข้างหลังมันเหมือนเสื้อกลุ่มหรือเปล่าข้าง
เสื้อ ทหาร
เสื้อธง
หลังเป็นอะไร
เสื้อธง
ประเทศอะไรฮะธงอินโด
นี่
ไม่ใช่
เป็นกระโหลกด้วย
เป็นสาวไรเอ้ยมันเป็นลายของยี่ห้อเขาเลยนะตัวนี้ลอง search ดู
เป็นลายยี่ห้อเขาเลย เผื่อแบบคนไม่รู้ว่า
เออ
กูโลโก้นี้นะยี่ห้อนี้นะ เท่นี่อันนี้ตัวเขียว
ต่อไป
Platinum Plus
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรไม่รู้ไม่รู้จักแต่มันสวยดีดูข้างหน้ามันดู art art อ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นลาตินอเมริกา Working Group นี่
เอ้ย มีเว็บเดี๋ยวเราลอง search เว็บนี้ดิเว็บอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว search เว็บ
เออ
ไม่ได้หลับเลยครับ
แล้วนี่คือทั้งหมดของผม
ครับอ่ะ
แน่ๆวางไว้ข้างหน้าหมดเลย ครับหมดแล้วครับที่เราได้มาตรงนี้ที่เราได้มาวันนี้ นี่แค่ร้านเดียวนะถ้ามีหลายๆร้านนี่กูแบบ
หมดเลยหมดตัว
ตังค์กูมี900หมด900บอกเลยแล้วนี่คือคลิปพาไปดูร้านเสื้อวินเทจในตลาด
หมดแล้วอ่ะ เออมีคนดูป่ะไม่รู้เนี่ยขอสัก100 คนนะ200 คนขอ 300อ่ะขอ
ก็ต้องมีคนดูบ้างแหละ
เอา
400
เพิ่มไปเรื่อยๆเลย
ได้เหรอ
มันเพิ่มมาเรื่อยๆวะ มันจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออขอดู ครับ
ครับแล้วคลิปต่อไปเป็นอะไรจะพาไปดูอะไรที่ไหนแบบติดตามด้วยแล้วเจอกัน Respresent
เดี๋ยวที่เซ็น
ว้าว
เออดีเฮ้ยเหี้ยเรื่องมั่วแล้ว
เสื้อโลหมดได้ยัง
เหี้ยเรื่องมั่วโดนเลย
แล้วเจอกัน แล้วเจอกัน
ลองตัวไหนก่อนดีวะ
นี่ถ่าย
ไม่ถ่ายแล้วปิดแล้ว
มึงใส่เลยเหรอเพื่อน
ไม่ใช่เหี้ยผมอยากลงนะ
ใส่เลยเหรอ
อยากลงนะ
เฮ้ยมึงใส่เลยเหรอ
เอ๊ะใส่เลย
ใส่เลยเหรอมึงเป็นที่อะไร